สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้จิ๋มจะพาไปเก็บใบเตยค่ะ ไปดูกันว่าวิธีเก็บใบเตยเพื่อเอามาทำดอกไม้ขายวันพระวันโกนทำยังไง ไปชมกันเลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นใบเตยที่เราเก็บเอาไว้สำหรับกำเตยนะคะ ดูค่ะ ต้นก็จะประมาณนี้ปลูกมาได้ประมาณปีหนึ่งนะคะ อันนี้คือต้นที่ปลูกได้ปีหนึ่งค่ะ ไปดูกัน ว่าเก็บยังไง อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นต้นของใบเตยนะคะ อันนี้ส่วนที่เป็นกาบใบเนาะ นี่ค่ะ หญ้ารกหน่อยนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้ อุปกรณ์ในการเก็บไม่มีอะไรมาก มีแค่ นี่ บิดแบบนี้ได้เลยค่ะ บิดใบเตยแบบนี้ออกมา ก็ได้แล้วหนึ่งใบ นะคะ เด็ด นี่ บิด ใช้มือบิดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ บิดออกมา เราจะใช้ใบที่มันแก่ประมาณนี้ แก่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจะเอาไปใช้แล้วก็ใช้ได้พอดีทุกใบ แล้วก็เวลากำแล้วมันจะไม่เหี่ยว นี่ประมาณนี้ นี่ สกปรกนิดนึงแล้วเราก็ไปทำความสะอาดล้างแล้วก็กำให้ลูกค้านะคะ อันนี้ อันนี้เหนียวนิดนึงนะคะทุกคน เหนียวมากเมื่อกี้ นี่ประมาณนี้ แต่ว่าเราก็สามารถไปตัดแต่งเพื่อทำความสะอาดมันได้นะคะ นี่ถ้าเป็นต้นประมาณนี้เราก็ตัดออกนะคะ เราใช้มือบิดได้เลย ใช้มือบิด อย่างนี้ได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยค่ะทุกคน ได้แล้วใบเตยสำหรับกำเตย นี่ค่ะ เราปลูกไว้ไม่เยอะ เราปลูกไว้ประมาณแค่นี้เอง เพราะว่าเราใช้ได้ใบ เรากำใบเตยส่งลูกค้าเนาะ ก็ประมาณกี่กำนะ ประมาณเกือบสองร้อยกรัมต่อพระ ก็สองร้อยกรัมต่อพระ เราใช้ใบเตยประมาณพระละประมาณห้าถึงหกร้อยใบ เราใช้ใบเตยประมาณห้าหกร้อยใบ เราส่วนใหญ่เราจะซื้อนะคะ แต่ว่าเพราะว่าของเรามีไม่พอ เพราะเราปลูกไม่ทันค่ะ ใบเตยใช้เวลา อันนี้แปลงนี้เพิ่งลงใหม่ เกิดบ้างไม่เกิดบ้างเนาะ <laughs> เพิ่งลง เพิ่งลงปลูกได้ประมาณนี้ แล้วก็ลงไว้ข้างๆนี่แหละ คือพอได้ใช้ค่ะ ลงไว้ปลูก ปลูกไว้ ปลูกไว้ขาย ปลูกไว้ใช้เองนี่แหละ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขายหรอกค่ะทุกคน ค่ะ เราได้ใบเตยมาแล้วก็ประมาณนี้เลย ปกติแล้วอ่ะ อย่างที่เราเคยสอนไปไว้ในคลิปที่กำดอกดอกไม้เนาะ เราก็จะตัด เราจะเลือกใบเตยมาหนึ่งใบนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน เราจะเลือกใบเตยมาหนึ่งใบ ใบนี้แล้วกัน ใบนี้ นี่ ยาวแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ยาวมากเนาะ แล้วเราจะตัดจึ๊บ ส่วนหัวท้ายออก เราใช้ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ในการในการกำดอกไม้ แล้วก็ส่วนหัวส่วนท้ายเนี่ย แม่เราชอบเอาไปทำชาใบเตยค่ะ แล้วก็แบบก็ชอบต้มน้ำใบเตยขาย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการการตัดใบเตย แล้วก็ส่วนถ้าถามถึงตลาดใบเตย อันนี้เราเล่าให้ฟังจากประสบการณ์เราดีกว่า เพราะว่าเราเคยไปส่ง อะไรอะ ส่งแม่ค้าคนกลางที่เขารับดอกไม้จากเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราถามเขาว่า เออ แม่ เราเรียกเขาแม่เนาะ เราก็จะถามเขาว่าแม่ใช้ แม่ แม่ใช้ใบเตยเยอะไหม แม่ใช้พระละประมาณกี่ดอก เอ้ย กี่ใบคะ เขาก็บอก อ๋อ ใบเตยเขาขายเป็นใบนะลูก เขาแม่ใช้ไม่เยอะหรอก แม่ใช้พระละ แปดพัน ใบ เราก็โห แปดพัน ใบเลยเหรอ แปดพัน ใบนี่มันแบบ มันเป็นเงินเท่าไหร่ <laughs> ด้วยความที่เราก็เนาะ <laughs> เราไปขายเราก็แบบ เออ แปดพัน ใบนี่มันเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วแบบเรามานั่งคำนวณใบหนึ่งมันก็ใบละสิบ สิบห้าสตางค์อะ แต่ว่ามันปลูกครั้งเดียวมันเก็บได้ตลอดอะทุกคน อืม ก็ ก็อันนี้ อันนี้แม่ค้าที่เขากำใบเตยนะคะ ยังไม่รวมแม่ค้าที่เขาซื้อเอาไปทำขนมทำกับข้าวอีก พวกน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวบางคนเขาก็ใส่ใบเตยเนาะ มันก็เราว่ามันก็ขายได้นะคะทุกคน ก็ฝากไว้เนาะสำหรับคนที่ปลูกดาวเรืองอยู่แล้ว แล้วก็มีลูกค้าดาวเรืองอยู่แล้ว หรือว่าหัดทำตลาดดาวเรืองอะ หัดทำตลาดดาวเรืองอะ เราก็เลยคิดว่า เออ มัน มัน เราปลูกใบเตยแจมไปด้วยก็ได้ <laughs> มีพื้นที่ว่างนิดๆหน่อยๆก็ลองลงใบเตยไว้ดูก็ได้ค่ะ ลอง ลอง ลองถามแม่ค้าที่เราไปส่งดาวเรืองนั่นแหละว่ารับใบเตยเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราตอนแรกเราก็กะว่าจะทำส่งเขา แต่ว่าพอ พอเรากำดอกไม้เองอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันก็เลยไม่พอส่ง <laughs> ไม่พอส่ง ไม่พอส่ง แค่พอใช้เองเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะมีประสบการณ์ดีๆ เราจะมาบอก เราจะมาเล่าให้ฟังอีก สวัสดีค่ะ